กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม หน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่ ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย เสนอ โมเดลแก้จน ตำบลหาดคัมภีร์ อำเภอปากชม จังหวัดเลย ที่ตำบลหาดคัมภีร์ อำเภอปากชม จังหวัดเลย กว่า 200 ครัวเรือนยังเผชิญกับความยากจน แม้จะมีทรัพยากรในพื้นที่มากมาย แต่รายได้กลับไม่เพียงพอต่อการดำรงชีพ จากปัญหาดังกล่าว นำมาสู่การร่วมกันสร้าง Practical Poverty Alleviation Model หรือโมเดลแก้จน ด้วยการรวมพลังของชุมชนและภาคีเครือข่าย มารู้จัก 4 โมเดลแก้จนกันนะครับ 1. โมเดลดินปลูกเศรษฐี ผักสวนครัวมั่งมี โดยใช้ดินในชุมชน ผสมกับเศษวัสดุเกษตร กลายเป็นดินปลูกเศรษฐี สร้างรายได้ เพิ่มมูลค่า แถมช่วยลดปัญหาการเผาฟาง 2. โมเดลปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยดีจากธรรมชาติ หมักปุ๋ยจากเปลือกโกโก้ใบไม้ ผลไม้ล้นตลาด สู่ปุ๋ยอินทรีย์ ปลอดสารเคมี ใช้เองก็ได้ ขายก็ดี รายได้เพิ่มขึ้นอย่างยั่งยืน 3. โมเดลภูมิปัญญาท้องถิ่นและนวัตกรรมจักสาน งานหัตถกรรมท้องถิ่นถูกต่อยอดเป็นสินค้าสร้างอัตลักษณ์ ลดต้นทุน เพิ่มกำไร และขยายช่องทางการขายทั้งออนไลน์และออฟไลน์ 4. โมเดลแปรรูปผลิตภัณฑ์ น้ำพริกกล้วยกรอบ ต้นน้ำใช้วัตถุดิบท้องถิ่น คิดสูตรใหม่ กลางน้ำผลิต บรรจุ สร้างแบรนด์ ปลายน้ำ จำหน่ายหลายช่องทาง รายได้เพิ่ม 20% กล้วยในสวนกลายเป็นน้ำพริกกล้วยกรอบ สูตรเฉพาะของชาวหาดคัมภีร์ ขายกระปุกละ 35 บาทกำไรเกินครึ่ง ผลลัพธ์จากโครงการการพัฒนาโมเดลแก้จน ด้วยแนวคิดสร้างคน สร้างรายได้สู่การพัฒนาอาชีพแก้จน มีรายได้เพิ่ม 20% เกิดความยั่งยืนในอาชีพ นำโมเดลเชื่อมโยงกับยุทธศาสตร์อำเภอหรือแผนจังหวัด ที่จะนำไปสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม